ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งบอนสีนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมนะครับ กระถางละแปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ เป็นตัวแผงนะลูกค้านะครับแปดสิบบาทนะครับไส้แดงๆนะครับ ด่างด่างก็คุณพระนะครับ คุณพระคุณคุณเจ้านะครับ ครับ กระถางนี้นะครับแปดสิบบาทนะครับสามกระถางนี้กระถางละแปดสิบบาทนะครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผม ครับ ส่วนกระถางนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม ขอเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นปีศาจแดงลูกตาลนะครับผมนะครับ อยู่ในกระถางห้าครึ่งนะครับผม ครับ แบ่งอยู่ที่ แบ่งเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับผม Heartbeat นะครับผม Heartbeat นะครับ Heartbeat แผงผมแบ่งอยู่ที่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเลสเลสตานะครับผมนะครับ เป็นไม้ใบหอกนะครับครับ กระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมเลสตานะครับ ใบหอกนะครับหกสิบบาทนะครับผมอุ๊ยตายแล้วหนึ่งในจักรยานเอ้ยในจักรวาลไม่กล้าขายเลยฮะ ขายขายไม่ได้ครับ ผมก็น่าจะเชื่อ กบบอนสีกับมณะบอนสีนะครับอ่ะสามร้อยสิบบาทไม่ไปนะครับ กระถางหกนะครับผมนะอ่ะต่อมาก็เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับศิลาหุ้มทองแผงแบ่งอยู่ที่ร้อยสี่สิบบาทนะครับผม Sunset Sky นะครับ Sunset Sky Sunset Sky แบ่งอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับผมผมมืดตึบเลยอ่าสว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมนะด่างเหลืองทองนะครับผมนะครับก็เอาไปลุ้นดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้ชิ้นผ่านะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ เป็นลูกของ Sunset Sky นะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาท ไม้ใบกลมด่างนะครับผม ไม้ใบกลมด่าง ไม้ใบกลมด่างนะครับ ด่างแบบปลาคาร์ฟนะครับ เขียวนวลนวลชมพูนะครับผมนะครับ กระถางนี้ใบกลมจริงๆครับผม หลอดใหม่มาน่าจะครับแบ่งเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาท ไม้ใบกลมนะครับศิลาหุ้มทองแผงครับ นี่อีกหนึ่งต้นนะครับผมศิลาหุ้มทองแผงนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ แบ่งอยู่ที่ร้อยร้อยสี่สิบบาทนะครับผมร้อยสี่สิบบาทนะครับ ปีศาจแดงแผงนะครับผมปีศาจแดงแผงครับ แบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ หรือว่าเป็นธิดาลู ซิเฟอร์ก็ไม่รู้ครับ แต่ก็ขายเป็น ปีศาจแดงแผงนะครับผมนะครับกระถางหกนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้เมล็ดด่างนะครับผมไม้เมล็ดด่างนะครับ ครับกระถางละ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นศิลาหุ้มทองนะครับนะฮะเป็นศิลาหุ้มทองด่างนะครับผมแต่เป็นไม้เมล็ดนะครับผม เป็นชิ้นผ่าด้วยนะครับผม ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมศิลาหุ้มทองแผงนะครับแบ่งอยู่ที่ร้อยสี่สิบบาทนะครับผม ร้อยสี่สิบบาทนะครับ นี่ก็ร้อยสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะไม้อายุเยอะแล้วครับผมนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับร้อยสี่สิบบาทกระถางหกนะครับ ครับส่วนกระถางนี้นะครับผมเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับกระถางหกนะครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้เป็นใบพัดด่างปลาคาร์ฟนะครับด่างม่วงนะครับ แบ่งอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ สวยมากเลยนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับผม กระถางนี้เป็นงานหัวนะครับผมงานหัว ผมไม่ทราบชื่อเขานะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่มิ่งมงคลหรอกครับผมนะครับเป็นอีกชื่อนึงนะครับผม เบาๆ ครับเป็นงานหัวนะครับผมนะฮะเอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับ ไม้อายุเยอะเลยนะครับผมนะฮะผม ฝังหัวขึ้นมาใหม่นะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับ นี่ก็งานหัวนะครับผมนะครับ ผมตีเป็นไม้เมล็ดนะครับเพราะผมไม่ทราบชื่อนะครับผมงานกระดูกนะครับกระดูกดำๆนะครับผมครับแบ่งเก้าสิบบาทนะครับงานหัวใหญ่ๆนะครับกระถางหกนะครับ ส่งให้ทั้งกระถางนะครับผมนะครับส่งให้ทั้งกระถางเลยนะครับผมกระถางละเก้าสิบบาทนะครับผม ครับต่อมานะครับผมต่อมานะฮะ เดี๋ยวแบ่ง ครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับ ครับบางทีคุณลุงคุณป้าบอกให้ผมตั้งชื่อนะครับผมนะฮะ ครับก็มีจำนวน อยู่แค่ หลงอยู่แค่สามกระถางนะครับผมนะครับ หลงอยู่แค่แค่สามกระถางนะครับก็แบ่งให้แบบพวกเพื่อนๆไปหมดนะครับ เป็นไม้ทรงคอมแพคนะครับผมเป็นไม้ทรงคอมแพค ด่างทองส้มนะครับผมนะครับ เดี๋ยวคุณลุงคุณป้า จะบอกว่าไม้ทรงคอมแพคต้นที่เอ่อ ผมตั้งชื่อให้นะครับผมนะฮะเป็นพระกระโดดกำแพงนะครับผมพระกระโดดกำแพงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับคุณลุงคุณป้าบอกไอ้ต้นที่ว่าชื่อพระกระโดดกำแพงนะครับผม นะฮะก็เก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะดูนะครับ พระกระโดดกำแพงนะครับผมพระกระโดดกำแพงนะครับแต่ คงไม่เป็นไรแล้วครับผมนะฮะ พระกระโดดกำแพงนะครับผมเป็นมีทั้งด่างทั้งป้ายนะครับผมนะฮะไม้ทรงเตี้ยนะครับผมน่าเลี้ยงมากเลยนะครับพระกระโดดกำแพงนะครับผมนะครับกระถางละเก้าสิบบาทนะครับพระกระโดดกำแพงนะครับมีจำนวนสาม สามต้นนะครับผม คือหมดแล้วก็ หมดเหมือนกันครับผมครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมได้มา ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ผมขอสองร้อยหกสิบบาทนะครับผมนะครับ ไม้ด่างกระถางนี้นะครับไม้เป็นหน้าไม้ที่แปลกใหม่นะครับผมนะครับ ดูนะครับไม้ทำจำนวนได้แล้วล่ะครับผมนะครับสิบชิ้นขึ้นนะครับนะผมคิดว่านะเพราะว่าอยู่มา สามสี่เดือนแล้วแล้วก็ คือ น่าทำอยู่ครับเพราะเม็ดเม็ดสี สวยครับผมแล้วตอนนี้ คือก็มีสองสีนะครับผมมีแดงแบบ แดงม่วงๆนะครับผมแล้วก็มีเหลืองทองนะตอนนี้ก็เหลืองทองมาก็เลยเปิดขายดูนะครับสองร้อยหกสิบบาทนะครับผมท่านลูกค้าครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับผมนะเป็นลูกของศิลาหุ้มทองนะครับผมนะเป็นลูกนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ยังไม่เคยมีการผ่านะครับกระถางนี้นะครับไม้เมล็ดนะครับเนี่ย กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอาไปร้อยเก้าสิบนะครับผมร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับร้อยเก้าสิบบาททำจำนวนได้เลยครับผม ยังไงก็ฝากพระกระโดดกำแพงด้วยนะครับผมมีอยู่สามกระถางนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวแบ่ง เกาะเกร็ดนะครับผมเกาะเกร็ดกระถาง กระถางห้าครึ่งนะครับผมนะครับเกาะเกร็ด ไซส์ใหญ่ๆโตๆนะครับผมนะอันนี้ด่างเหลืองมาแล้วนะครับผมหลอดใหม่ครับแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับกระถางห้าครึ่งนะครับ เศรษฐีพันล้านนะฮะ งานหัวนะครับผมเศรษฐีพันล้านงานหัวนะครับผม นะฮะเศรษฐีพันล้านนะครับงานหัว นะฮะขึ้นมาแบบ แล้วก็ปลูกให้นะครับผมแล้วหลอดใหม่มาก็พร้อมเดินทางนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่เจ็ดสิบบาทนะครับเศรษฐีพันล้านถือว่าเป็นหน่อแล้วกันนะครับผมเพราะว่าส่ง อันนี้เอาที่สมัครใจนะครับผมผม ผมปลูก ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะครับนะแต่ผมปลูกปลูกให้คู่เลยนะครับผมเพื่อให้ได้แบ่งคู่นะครับผมนะฮะโอ้นั่งไม่ได้เว้ย เป็น ผมตีเป็นไม้เมล็ดนะครับแต่เขาจะคล้ายกับ คล้ายหลายตัวมากเลยนะครับผมนะฮะ แล้วหัวใหญ่ นะฮะหัวใหญ่ทั้งสองพันนะครับผมนะฮะ เหมือนหลายตัวเหลือเกินนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับทั้งกระถางนะลูกค้านะฮะทั้งกระถางหัวใหญ่ผมรับประกันนะครับคุณลูกค้าเอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยนะครับ หรือไม่งั้นก็ แต่ก็ระวังออกดอกนะครับผมเพราะไม้ไม้ปลูกงานหัวจะ ใบต่อไป จะไม่ค่อยโหมจะโหมดอกก่อนทุกทีเลยเต็มตอนนี้เต็มสวนผมแล้วงานหัวนะฮะ พวกถึงงานหัวนะครับ ไม้ด่างนะครับผมนะฮะ ครับสามร้อยห้าสิบนะครับส่งทั้งกระถางไม่ห่อตุ้มแล้วครับลูกค้าแต่ราคาผมคิดว่าให้ราคาห่อตุ้มนะครับผม เนี่ย คือบางครั้งหัวใหญ่นะฮะบางทีต้นนี้ต้นนี้นะเมืองนนท์อ่ะ หัวเขาผมคำนวณดูแล้วน่าจะ ปีกว่าออกดอกแล้วหลายทีนะครับน้ำเมืองนนท์นะครับเนี่ยก็ดอกมา แต่ก็ ครับกระถางนี้นะครับผมแบ่งปันให้ไปทำนะครับผมนะครับเก็บดอกคงไม่ทันแล้วครับผมนะครับดอกจะแตกแล้วครับผมนะน้ำเมืองนนท์นะครับจะกระกึ่งแผงนิดนึงนะครับผมนะครับน้ำเมืองนนท์กระถางนี้แบ่งให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มณีล้อมเพชรนะมณีล้อมเพชรนะฮะ ก็ อาจจะไปออกดอกที่บ้านคุณลูกค้านะครับกระถางนี้นะครับหัวใหญ่ครับผมหัวใหญ่คุณลูกค้าคุณลูกค้าไปเปิดดูได้เลยนะครับผมนะครับหัวใหญ่เท่ากับกระถางสี่เลยนะครับผม นะเนี่ยฟอร์มตอนนี้ยังเตี้ยอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ในตู้นานๆอาจจะโยงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าแต่ไม้มณีล้อมเพชรสามารถ เลี้ยงนอกตู้ได้สบาย สองพัน นี่นะครับผมกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะครับรับประกันนะครับรับประกันว่าหัวโคตร ใหญ่เลยนะครับผม ครับเอาพอได้แพ็คนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวออเดอร์คลิปเมื่อวานเดี๋ยวผมส่งให้ พร้อมกันวันกับวันจันทร์เลยนะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวมาตรงนี้หน่อยนะครับ ผมผมผมหนีแดด แล้วก็แดดไล่นะฮะ ครับ อันนี้เป็นซันชายนะลูกค้าซันชาย ครับผมซันชายนะครับผมลูกค้า มองไม่เห็นแล้วนะฮะซันชายนะครับผมกระถางนี้ผมเอาเก้าสิบบาทนะอันนี้ก็งานหัวนะครับซันชายนะครับผมซันชายเป็นไม้แลนะครับ นะฮะ ไม้แลตัวเก่านะฮะ กระถางนี้ผมไปพรเวสสุวรรณมันมันไม่ค่อยมานะลูกค้าเอาไปสู้ต่อนะครับผมขออยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผมงานหัวนะครับพอ เอาผมขายเอาสบายใจนะลูกค้าพรเวสสุวรรณแผงจากศิลาเพชรเนาะศิลาเพชรผมขายเป็นศิลาเพชรนะครับสี่สิบบาทนะครับผมศิลาศิลาเพชรสี่สิบบาทนะครับศิลาเพชรแผงด้วยนะครับผม อ่ะต่อมาก็เป็นลูกของปีศาจแดงนะครับผมนะกับพญาขอมนะครับผมผมไม่รู้ว่า ปีศาจแดงอ่ะ ผสมกับพญาขอมแล้วจะเป็นไงนะครับผมนะเอาลองดูนะครับผมไม้ยังไม่ได้มีการผ่านะครับผม นะฮะคุณลูกค้าไปทำจำนวนต่อนะครับผมนะฮะ ลูกปีศาจแดงนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับผมงานหัวครับผมอันนี้ถ้าจำไม่ผิด นี่ก็งานหัวนะครับผมงานหัวก็คือว่า คุณลูกค้าไปทำจำนวนได้เลยนะครับ ผมไม่ฟันธงนะครับว่าเป็นดาราจักรวาลนะครับผมเพราะว่าของผมเคยทำดาราจักรวาลแล้ว มันยุบไปนะครับผมก็เอาหัวไปฝัง ไม่ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะแต่ไม่ใช่โชคสิบเอ็ดชั้นแล้วครับผม ครับกระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมที่ว่าคิดว่าเป็นดาราจักรวาลนะครับผมนะฮะ ต่อมาครับผมต่อมาก็อันนี้ก็งานงานหัวครับผม เป็นพันธุ์ทรงเตี้ยนะครับผมเป็นพันธุ์ที่หายากนะครับผม มณีลักษมีนะครับผมมณีลักษมีนะครับผม นะฮะมณีลักษมี เอ่อ ทำจำนวนได้สิบกว่าชิ้นได้เลยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับมณีลักษมีแผงนะครับผมนะครับแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ สีจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็มณีลักษมีแต่ครั้นี้เคยอยู่ในกระถางแปดนะครับผมนะครับ ต้นนี้เป็นเป็นหน่อเขานะครับผมนะครับอันนี้เป็นต้นแม่ผมแยกหน่อออกมานะครับผมได้หลายเดือนแล้วนะครับผมหัวใหญ่แล้วนะครับผม เออกระถางนี้เป็นเป็นแม่เขาแล้วก็ยังไม่ได้ผ่านะครับผมเพราะว่ามณีลักษมีตอนนี้ราคาก็สีจะ drop ๆลงผมก็เลย ขายอย่างนี้ดีกว่านะครับผมอันนี้กระถางแปดนะครับขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรับประกันความสวยนะครับผมนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมมณีลักษมีนะฮะหัวไม่ต้องสืบครับผมใหญ่โตมโหฬารนะฮะครับผมมณีลักษมีนะครับผมนะฮะ ทองอำไพนะครับผมไม้แลนะครับผมทองอำไพแบ่งอยู่ที่ เก้าสิบบาทนะครับผมทองอำไพนะครับกระถางห้าครึ่งนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ดาราลินนะครับดาราลินนี่เป็นไม้ที่หายากมากเลยจำนวนมีน้อยอ่ะเพราะว่ามันทำยากจริงๆครับดาราลินนะครับเป็นไม้ปราบเซียนนะยิ่งกว่าสยามนฤมิตอีกครับดาราลินนะครับ นะฮะแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ก็เลี้ยงมานานแล้วครับผมเนี่ย ก็ อ่ะ กาค่าพริกนะครับกาค่าพริกพ่อค้าแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับกาค่าพริกนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้แยกหน่อนะครับผมนะฮะนี่คือเอ่อ หลอดใหม่มาแล้วนะอยู่ที่โคนนะจ๊ะ นะเอ่อแม่ฟ้าหลวงนะครับผมแบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับผมแม่ฟ้าหลวงกระถางห้าครึ่งนะครับ ครับสิบห้าทีแล้วนะ ผมก็ ไม่ไม่กล้าจะแต่ก็อดไม่ได้อะ ครับ เอ้ย บุญเมย์ ครับเป็นเอ่อเบนโอ้ยไม่ใช่ เออ ผมลืมชื่อเขา พญาดำรงนะครับผมนะครับแบ่งอยู่หกสิบบาทนะครับผมพญาดำรงแบ่งหกสิบบาทหัวใหญ่มากนะครับกระถางเนี่ยฮะ เอ่อกระถางนี้นะครับพญาดำรงหกสิบบาทนะครับผมนะฮะ ผมผมไปเปลี่ยนกระถางเขานะครับแล้วก็ให้แบ่งปันนะครับผมพญาดำรงนะครับหกสิบบาทนะครับผมนะครับ นี่ก็ รุ่นเดียวกันหมดนะครับผมนะฮะจากแปดเหลืออยู่กระถางห้านะครับแล้วก็แบ่งในราคาเบาๆนะครับผมนะครับกระถางละหกสิบบาทพญาดำรงนะครับผมนะฮะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมแบ่งแปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับแบ่งแปดสิบบาทนะครับผม อ่าอุทยานหลวงนะ ต่อมาก็เป็น เล็บมังกรนะครับผมเล็บมังกรนะฮะเล็บมังกรสวยมากเลยนะครับผมแบ่งอยู่เจ็ดสิบบาทนี่งานหัวนะครับผมคุณลูกค้านะฮะ เท้าทองอินนี่ก็งานหัวนะครับผมเท้าทองอินนะครับนะฮะเท้าทองอินนะครับ ครับแบ่งเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับเท้าทองอินนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับฝังหัวผมยังไม่ขอดูหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร อ่านี่ครับผม ราศีสิงห์นะครับผมราศีสิงห์แยกหน่อนะครับผม แบ่งอยู่ที่สามสิบบาทนะครับผมราศีสิงห์นะครับผมนะครับ เพชรเจ็ดสีนะครับผมเพชรเจ็ดสีนะฮะเพชรเจ็ดสี ครับกระถางนี้แบ่งสี่สิบบาทนะครับผมเพชรเจ็ดสีนะครับต่างเสถียรดีจริงๆครับผมเพชรเจ็ดสีสี่สิบบาทนะครับผมนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะครับ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมนะขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับ